ช่วงสยามทูเดย์พากันไปที่จังหวัดปัตตานี สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานี Present Pattani Music Festival สองพันยี่สิบสาม ดนตรีวิถีถิ่นกลิ่นอายมลายู หนึ่งเดียวของเทศกาลดนตรีที่นำความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมมารวมกัน เตรียมพัฒนาและยกระดับกิจกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดปัตตานีให้เป็นที่รู้จัก ดึงดูดนักท่องเที่ยวหวังกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสวนเจ้าทะเล ตำบลรูสมีแล อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี
ในเรื่องของวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้เอาคอนเซ็ปต์สั้นๆง่ายๆเลยก็คือการจัดให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดปัตตานีรวมทั้งพี่น้องจังหวัดข้างเคียงหรือชาวไทยทั้งประเทศเนี่ยได้มาดื่มด่ำกับความสุขและก็มาสัมผัสบรรยากาศที่ดีงามของจังหวัดปัตตานีครับจังหวัดปัตตานีเนี่ยถ้าเรามองในภาพทั่วๆไปหรือฟังจากข่าวเนี่ยทุกคนมักจะมีความรู้สึกถึงในเรื่องของความไม่สงบแต่ถ้าท่านได้มาอยู่มาสัมผัสมาใช้ชีวิตกับเราเอาแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงวันสองวันเนี่ยแล้วก็ไปดื่มด่ำบรรยากาศตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆหรือแม้กระทั่งแม่เหล็กสำคัญไม่ว่าจะเป็นวัดช้างให้ คือไปกราบสักการะหลวงพ่อทวดหรือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับแล้วก็ในที่เป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของเราก็มัสยิดกลางปัตตานีตรงนี้เป็นสามที่ที่ส่วนใหญ่ชาวไทยหรือชาวต่างประเทศมาก็จะไปเยี่ยมเยือนแล้วก็ไปชมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กสำคัญนอกเหนือไปจากนี้วิถีชีวิตหรืออัตลักษณ์ของพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีถ้าได้สัมผัสอย่างที่ผมเรียนแล้วครับเป็นชีวิตที่เป็นธรรมชาตินะครับและก็เรียบง่ายและก็มีความเป็นกันเองสำหรับทุกคนที่มาที่นี่พวกเราไม่ได้มีความน่ากลัวแต่อย่างใดแต่ถ้าท่านได้มาสัมผัสผมยืนยันครับผมอยู่ที่นี่มาเป็นปีที่สามยังไม่คิดที่จะไปที่ไหนนะครับเพราะมีความรักและก็มีความประทับใจกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ปัตตานีและนอกจากนี้ในเรื่องของการจัดงานต่างๆก็เช่นเดียวกันพี่น้องประชาชนในจังหวัดปัตตานีเนี่ยล้วนแล้วแต่ให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดหรือทุกฝ่ายแหละครับในในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องที่อยากจะสื่อไปยัง ผู้ฟังอยู่ในขณะนี้ทุกท่านนะครับว่าปัตตานียินดีต้อนรับท่านครับ
สำหรับกิจกรรมในการจัดงานของจังหวัดปัตตานีครั้งนี้นะครับภายใต้การนำของท่านผู้ว่าพาติมะสลียมูและก็ท่านบริหารท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสามท่านนะครับก็ได้มีนโยบายที่ต้องการจะให้ คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเรานะครับซึ่งเราก็มีการจัดอีเวนต์ตลอดระยะเวลาทั้ง สิบสอง เดือนที่เรามีอยู่เนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะจัดกัน สอง เดือนครั้ง สอง เดือนครั้งนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด นะครับเราจัดกิจกรรมทั้งมหกรรมของดีเมืองปัตตานีและก็ในส่วนของปัตตานี Music Festival นะครับ สองพันยี่สิบสาม ดนตรีวิถีถิ่นกลิ่นอายมลายูซึ่งเวทีของ Music Festival เนี่ยเป็นเวทีที่เปิดกว้างให้กับทุกเครือข่ายนะครับ stakeholder ต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับจะเห็นว่ากิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นั้นเป็นกิจกรรมที่ล้วนแล้วแต่มาจากภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี ชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารชมรมกาแฟนะครับชมรมอาณาชีพจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงกลุ่มน้องๆเยาวชนที่ต้องการใช้เวทีเพื่อการแสดงออกนะครับนี่คือเวทีของ Music Festival ที่เปิดโอกาสให้กับทุกๆคนได้มาร่วมใช้ร่วมทำกิจกรรมเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าปัตตานีนั้นมีดีมีความพร้อมและก็เป็นจังหวัดที่คิดว่าถ้านักท่องเที่ยวนะได้แวะมาเยี่ยมชมแล้วคุ้มค่าต่อเม็ดเงินที่จะจ่ายออกไปอย่างแน่นอนครับ
สำหรับกิจกรรมในงานประกอบด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิการประกวดอาณาชีต ดาอี Voice อาเซียน ดาอี Voice Thailand ดาอี Voice Kids การประกวดวงดนตรีเยาวชนปัตตานี Music Contest การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์ การประกวด Teen Dancercise ประกวดการทำกาแฟ ประกวดรถสกูตเตอร์คลาสสิก และพบกับศิลปินชื่อดัง วงทีที วงฟีนิกซ์ อาลีฟ อดีตนักร้องนำวงพาราต้า อูพันทาง สมชายนินศรี เอมม่าเดอะโกลเด้นซอง การออกร้านจำหน่ายสินค้า อาหาร อาภรณ์ วินเทจ ชมรมกาแฟปัตตานี Coffee Art ปัตตานี ชมรมรถสกูตเตอร์คลาสสิกปัตตานี และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย